สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนครับผมสำหรับวันนี้นะครับ เราก็มีโอกาสนำเสนอเหรียญสวยๆมีคุณค่าว่าง่ายๆนะครับมีคุณค่าทางจิตใจ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับก็เป็นเหรียญหนึ่งซึ่ง มีความสวยงามมากๆนะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์บุญยกาโมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับเพื่อนๆคงพอ รู้จักกันบ้างนะครับผม เป็นเกจิที่มีชื่อเสียงนะครับท่านบำเพ็ญสาธารณประโยชน์มากมายสร้างโรงเรียนสร้าง วัดสร้างโรงพยาบาลให้ทุนการศึกษาโอ้เยอะแยะมากมาย เป็น นับเป็น พระภิกษุสงฆ์ ที่ควรเอามาเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ สำหรับ ในกล่องที่เห็นอยู่นี้นะครับ ก็คือ เป็นเหรียญรุ่นหนึ่งที่ได้จองไว้นานแล้วนะครับหลายเดือนเลยละว่าง่ายๆลืมไปเลย ว่าจองไปกี่เดือนนะครับผม สำหรับรุ่นนี้นะครับชื่อรุ่นว่ารุ่นพยัคฆ์แสนล้านนะครับเอกลักษณ์ของเขา จะมีความสวยงามคมชัดและโดดเด่นก็คือมีเสือ2ตัวนะครับที่อยู่ขนาบข้าง ซึ่ง โครงการนี้นะครับก็มีคุณป๋องสุพรรณนะครับ ได้ร่วม จัดสร้างขึ้นเพื่อ รวบรวมทุน ให้ เขาเรียกอะไรนะให้แบบเป็น ให้หลวงพ่อท่านนะครับเพื่อสร้าง สิ่ง สาธารณูปโภคสาธารณูปประโยชน์ต่างๆนะครับ ก็ขอชื่นชมนะครับสำหรับคุณป๋องสุพรรณ และก็ขอ เทิดทูนนะครับสำหรับหลวงพ่อพัฒน์นะครับผม นี่ก็เพิ่งได้รับนะครับ สำหรับคลิป ก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือเมื่อวานครับผมเมื่อวาน วันที่ 27 เมษายน 2564 นะครับเป็นวันที่ได้รับพัสดุและก็เปิดออกมาก็เป็นพระ ที่ รอมานานนะครับก็คือรุ่นนี้ พยัคฆ์แสนล้านนะครับ สำหรับ ในรายละเอียดของกล่องนะครับก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ รายละเอียดของกล่อง นี่คือกล่องแท้นะครับ <laughs> ที่นำเสนอรายละเอียดให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ นี่คือกล่องแท้ของแท้นะครับ ลักษณะหน้าตานะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่า มีการวาง จำหน่ายกันเยอะแยะมากมาย ก็ไม่มากมายเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็เห็นวางขายกันแล้วซึ่ง ยังปลุกเสกไม่ครบวาระอะไรเลยนะครับ ก็ไม่ทราบนะครับ ก็ไม่ทราบว่าที่เขาเอามาวางจำหน่ายนั้น ได้มาอย่างไรนะครับผมก็ไปคิดเอาเองแล้วกันนะครับไม่ว่ากันนะครับ สำหรับที่วางอยู่ตามท้องตลาดก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้นี่ก็เพิ่ง วาระ เดือนมีนาที่ปลุกเสกล่าสุดนะครับ ก็เพิ่งสำเร็จเสร็จสิ้นไปก็ได้รับแจกจ่ายมาไว้บูชาเรียบร้อยนะครับ ก็โอเคครับก็นำเสนอนะครับก็คืออยากให้เพื่อนๆได้รู้จักหน้าค่าตานะครับของ พยัคฆ์แสนล้านรุ่นนี้นะครับ กล่อง รูปร่างกล่อง กล้องก็ซูมยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ก็จะเขียนหน้ากล่องว่ารุ่นพยัคฆ์แสนล้านนะครับ หลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโมนะครับเดี๋ยว ให้ดูกล้องดีกว่านะครับกล้อง ซูมมันชัดๆ หลวงพ่อพัฒน์ บุญญกาโมนะครับ วัดทานทหารหรือวัดห้วยด้วนนะครับ อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์นะครับหลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโมนะครับ แล้วก็มีชื่อรุ่น พยัคฆ์ แสนล้านนะครับ เราเปิดดูกันเลยดีกว่านะครับ สืบเนื่องมาจากเมื่อวานนะครับภายในกล่องก็ เป็น อะไรเนี่ยเป็นพลาสติกนุ่มๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวางไว้ก่อนแล้วกันนะครับวางไว้นี้ สืบเนื่องจากเมื่อวาน เดี๋ยวก่อนนะครับ เมื่อวานนะครับเมื่อวานก็ได้ลงไปแล้วล่ะคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะ แก้ตัวนิดนึงก็คือในเรื่องของโค้ดนะครับ2จุดนะครับโค้ด ก็คือโค้ดแรกนะครับ เดี๋ยวนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับ จะมีโค้ดอยู่ตรงห่วงนะครับเขียน ปั๊มว่างองูนะครับเพื่อนๆสำหรับเหรียญที่เห็นนี่คือ หน้ากากเงินจริงนะครับแต่ว่าเป็น ด้านหลังเป็นอัปปาก้าคือเนื้ออัปปาก้านะครับ เนื้ออัปปาก้า ถ้าเป็นโค้ดงองูนะครับเป็นโค้ดงองูอยู่บริเวณห่วงนี้นะครับ ก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับแสดงว่าเพื่อนๆได้เนื้อเงินนะครับ โค้ดที่ว่านะครับจุดแรกนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับอยู่ใต้ห่วงนะครับโค้ดจุดแรก นี่นะครับอยู่ใต้ห่วง โค้ดจะเขียนว่า มอม้าสระอีนะครับเพื่อนๆ เอาให้เห็นครับเอาให้เห็น เห็นไหมครับ โค้ดจะเขียนว่า มอม้าสระอีนะครับ อยู่เหนือคำว่าพยัคฆ์แสนล้านนะครับ แล้วก็จะมีขีดอยู่รอบๆตัวโค้ดนะครับ ข้างบนห่วงก็ไม่มีอะไรเป็นพื้นเรียบนะครับ ไล่ลงมาก็พยัคฆ์แสนล้านนะครับ แล้วก็จะมียันนะครับยัน เมื่อวานเราไม่ได้ส่องกล้องครับ มันก็เลยไม่เห็นรายละเอียดนิดนึงก็เลยวันนี้โอกาสดีครับก็เลย นำ เสนอให้เพื่อนๆได้ดูให้ละเอียด โดยผ่านเลนส์กล้องซูม นี่นะครับ ก็จะมีรูปสิงห์ สวยงามมากเลยนะครับ สิงห์ก็บ่งบอกถึงพลังมหาอำนาจความมั่งคั่งความร่ำรวยความมั่นคง ความมีมหาอำนาจอะไรบารมีนะครับ ก็เป็นสิริมงคล สำหรับเหรียญที่ดีๆนะครับ กล้องขยื่นนิดนึงตาลาย นี่นะครับ 2563 ใช่ไหมครับ เดี๋ยวนะครับขออนุญาตดู2563ครับผม2563ตัวเลขนี้ ตาเราก็มองไม่ค่อยชัดใช้ กล้องซูมก็ไม่ค่อยเก่ง ต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> นี่คือภาพรวม ของด้านหลังนะครับ ภาพรวมด้านหลัง สำหรับด้านหน้านะครับให้ดูด้านหน้า ด้านหน้าเหรียญจะมีการลงยา รุ่นนี้ มีลงยาด้วยกัน มีสี หลายสีนะครับ1 2 3 4เนี่ยครับลงยาแดง ลงยาเขียวลงยาน้ำเงิน ลงยาเหลืองจีวรนะครับ แล้วก็หน้ากาก เป็นเงิน ด้านบนก็จะมีห่วงและมียันข้างบนนะครับ จมูกตาคิ้วหู ปาก เหมือนมากเลยนะครับ เหมือนท่านมาอยู่ใกล้ๆ เห็นไหมครับ สัมผัสได้ ด้านล่างของเหรียญนะครับด้านล่างของเหรียญ ด้านล่างของเหรียญก็ ด้านล่างของเหรียญก็จะมีเสือตัวหนึ่งนะครับ นี่คือรุ่นพยัคฆ์แสนล้านนะครับผม เพิ่งได้รับมา เพิ่งได้รับเมื่อวานนี้เองนะครับ มีเสือสองตัวอยู่ด้านข้าง ลายเสือก็ เสือเป็นเสือเลยนะครับเป็นริ้ว เสือลายพาดกรนะครับ ส่วนใต้ เส้นคอท่านก็เป็นเส้นเห็นชัดเจนนะครับ สังคติ จะมีอีกจุดหนึ่งนะครับ โค้ดนอกจากด้านหลังนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับ โค้ดมันก็จะมีอีกจุดหนึ่ง จะอยู่ด้านขวาของเหรียญนะครับโค้ด อยู่ด้านขวานะครับ จะอยู่บริเวณนี้นะครับอยู่บริเวณ เดี๋ยวนะครับหาให้ดู นี่ เจอแล้วครับอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้อยู่ตรงปลายนิ้วนี่นะครับ เอามือจิกไว้เนื่องจาก โค้ดตัวเล็กมากเลยนะครับไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับ เนี่ยนะครับอยู่ตรงปลายนิ้วโป้งเลยครับ ตัวเล็กๆเลยครับ6041นะครับ6041หมายเลขโค้ด6041เนี่ยนะครับอยู่ปลายเล็บ อยู่ตรงปลายเล็บนี่นะครับ ได้ประมาณนี้ เกือบเห็นเกือบเห็นละเกือบเห็นละซูมอีกนิด เห็นไหมเห็นไหม6041อ้าวเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมกล้องจ๋าเห็นไหมกล้องโอ้ยกล้อง6041 6041อ้าวได้ประมาณนี้แล้วครับ6041นะครับ หมายเลขโค้ดอยู่บริเวณด้านขวาปีกขวานะครับ อยู่บริเวณปีกขวาขององค์พระนะครับ6041สำหรับโค้ดอีกจุดหนึ่งอยู่ด้านบน อยู่ด้านบนนะครับ อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ก็เขียนคำว่ามีนะครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับ สวยนะครับประทับใจ จองตอนนั้นก็ ประมาณเดือนไหนปีที่แล้ว เดือนสิงหาได้ไหม พฤษภามิถุนา จนมาตั้งแต่ปี63ครับจอง เพิ่งมาได้นะครับ ผ่านพ้นมา เป็นเวลานานมาก <laughs> กล้องไม่ค่อยซูมเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะ จะฝากไว้ใน YouTube อีกเพื่อเป็น แหล่งเรียนรู้นะครับเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจอยากจะเข้าไปศึกษาเรียนรู้ ผ่าน YouTube นะครับ ผ่าน YouTube สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ มีคลิปดีๆ เยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับปลามังกรต้นกระบองเพชรนะครับ เข้าไปใน YouTube นะครับ ค้นหาปลามังกรต้นกระบองเพชรนะครับ เจอคลิปดีๆแน่นอนนะครับ <laughs> มีเยอะหลากหลายสไตล์นะครับผม วันนี้ก็โอกาสดีเราก็ นำเหรียญ ของหลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโมนะครับ รุ่นพยัคฆ์แสนล้าน อนาคต หวังว่า เป็นพระหลักได้นะครับ เป็นพระหลักได้ โอเคครับ ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับ หากมีพระดีๆเด็ดๆ จะนำมา เสนอให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมเป็นคลิปต่อๆไปนะครับฝากกดติดตามไว้นะครับ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเดี๋ยวเรามีคลิปใหม่มานำเสนอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากปลามังกรไว้เพียงเท่านี้นะครับ ปลามังกรต้นกระบอง <laughs> ปลามังกรต้นกระบองเพชรขอลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ